การยอมจำนนต่อความรัก ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่มันคือ การวางใจว่าความรักจะพาเรากลับบ้านเสมอ เสียงจากหัวใจที่ตื่นรู้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Miracle of Awakening ปาฏิหาริย์แห่งการตื่นรู้ หากคุณได้เคยรับฟังใน อี พี ที่หนึ่งมาแล้ว คุณคงเริ่มสัมผัสได้ถึงพลังของการยอมจำนน และใน อี พี นี้ เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับการยอมจำนนในรูปแบบที่อ่อนโยนที่สุด นั่นคือ การยอมจำนนต่อความรัก พลังที่ไม่ต้องเอาชนะ แต่กลับเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งอย่างสวยงาม ความรักเป็นสิ่งที่งดงามที่สุด และเจ็บปวดที่สุดในชีวิตมนุษย์ หลายครั้งเราปิดกั้นหัวใจ เพราะกลัวว่าจะผิดหวัง หลายครั้งเรากอดอดีตไว้แน่น เพราะกลัวที่จะต้องพบเจอกับความเสียใจ แต่คุณรู้ไหมคะว่า การเยียวยาไม่ได้เกิดจากการลืม การเยียวยาที่แท้จริง เกิดจากการยอมรับว่าเราเคยเจ็บ และพร้อมที่จะมีความรักอีกครั้งอย่างไม่ยึดติด การยอมจำนนต่อความรัก ไม่ใช่การบังคับตัวเองให้ลืม หรือให้อภัยในทันที แต่คือการวางอาวุธที่หัวใจของเราได้แบกเอาไว้ และเปลี่ยนจากการควบคุมมาเป็นการวางใจ ว่าทุกประสบการณ์ที่เราได้เผชิญ ล้วนมีพลังในการเยียวยา และพาเรากลับคืนสู่ความสมบูรณ์แบบจากภายใน ในแนวคิดสายจิตวิญญาณและการตื่นรู้ เราเชื่อว่าทุกความสัมพันธ์ล้วนมีจุดมุ่งหมาย ไม่ใช่แค่เพื่อความสุข แต่เพื่อการเรียนรู้ เติบโต และปลดปล่อยเงามืดที่มีอยู่ภายในใจ การยอมจำนนต่อความรัก คือการกลับมามีสัมพันธภาพที่ดีกับจิตวิญญาณของตัวเราเองก่อนเป็นอย่างแรก และเมื่อคุณเกิดการเชื่อมโยงกับพลังงานแห่งความรักจากภายใน ความรักที่เข้ามาจากภายนอก จะเป็นแค่เพียงกระแสสะท้อนจากพลังงานภายในของตัวคุณเอง ความรักไม่เคยทำร้ายเรา สิ่งที่เจ็บปวดจากความรัก คือความคาดหวัง ความยึดติด และอดีตที่ยังไม่ได้รับการเยียวยา การยอมจำนนต่อความรัก คือการให้หัวใจได้กลับมาหายใจ เพราะท้ายที่สุด ความรักไม่ใช่การควบคุม แต่คือการไว้วางใจ และการปล่อยให้หัวใจ พาเราเดินทางกลับบ้าน และการรักตัวเองให้เป็น คือรากฐานของทุกๆความรัก การรักตัวเองไม่ใช่เรื่องของความเห็นแก่ตัว แต่คือการรับรู้และเคารพในคุณค่าของตัวเราเอง เมื่อเรารักตัวเองในระดับพลังงาน เราจะไม่ยอมลดคุณค่าเพื่อใคร เราจะไม่พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้ถูกรัก เราจะไม่กลัวการถูกทอดทิ้ง เพราะรู้ว่าเรามีค่าต่อจักรวาลในแบบที่เราเป็น ถ้าเราขาดการรักตัวเอง เราจะมอบความรักให้ผู้อื่นจากความกลัว ไม่ใช่ความเต็มเปี่ยม เราจะคาดหวังให้ผู้อื่นมาทำให้เรารู้สึกว่ามีค่า แต่ในความเป็นจริง ไม่มีใครทำให้เรารู้สึกว่ามีค่าได้ หากเราไม่เห็นคุณค่าของตัวเราเองก่อน แล้วรักแท้คืออะไรในระดับจิตวิญญาณ รักแท้ไม่ได้หมายถึงความสมบูรณ์แบบ หรือความรักที่ไม่มีปัญหาใดๆ แต่มันคือพลังงานที่โอบรับกันและกันในความไม่สมบูรณ์แบบนั้น เป็นพลังงานที่เติบโตไปด้วยกัน แม้จะมีร่องรอยของบาดแผล แม้จะเคยล้ม และแม้จะเคยผิดหวัง เป็นความรักที่ยอมรับกันและกันได้ในทุกๆมิติ ไม่พยายามเปลี่ยนแปลงอีกฝ่าย และพร้อมที่จะเติบโตไปด้วยกัน ไม่ใช่เกาะติดกันเพราะความกลัว รักแท้ไม่ใช่การเจอใครสักคนที่ไม่มีข้อบกพร่อง แต่คือการเชื่อมต่อในระดับจิตวิญญาณที่ยอมรับ เข้าใจ และเติบโตไปด้วยกัน แม้ในวันที่ไม่สมบูรณ์แบบที่สุด รักแท้คืออิสรภาพ ความเคารพ และการเติบโต ในมุมมองของพลังงาน รักแท้จะเกิดขึ้นเมื่อทั้งสองฝ่ายอยู่ในระดับพลังงานเดียวกัน และเปิดใจให้อีกฝ่ายได้เป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง พลังงานที่เหมือนกันดึงดูดกัน The law of attraction in love จักรวาลจะตอบสนองต่อพลังงาน ไม่ใช่คำพูด และเมื่อพูดถึงความรัก ถ้าคุณรู้สึกรักตัวเอง รู้สึกลึกๆว่าคุณมีค่า คุณจะดึงดูดความสัมพันธ์ที่มีความเคารพซึ่งกันและกัน และเห็นคุณค่าของกันและกัน ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ ไม่คู่ควร คุณอาจดึงดูดความสัมพันธ์ที่สะท้อนถึงความกลัวเหล่านั้นกลับมา เช่น ความรักที่เป็นไปในแบบของการหึงหวง ไม่เชื่อใจ กลัวการนอกใจ นี่คือเหตุผลที่บางคนมีความรักในแบบผิดๆ ซ้ำแล้ว ซ้ำเล่า นั่นเป็นเพราะเขายังไม่ได้เปลี่ยนพลังงานภายในของตัวเอง จักรวาลเพียงแค่สะท้อนความเชื่อภายในออกมาในรูปแบบของผู้คน เหตุการณ์ และสถานการณ์ที่สอดคล้องกับพลังงานที่เราส่งออกไป การรักตัวเองไม่ใช่แค่การอาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาด หรือการไปเที่ยวคนเดียว หรือการอยู่คนเดียว แต่การรักตัวเองคือการฝึกดูแลพลังงานของเราเองในทุกๆวัน วิธีการรักตัวเองแบบจิตวิญญาณ วิธีแรก หมั่นพูดกับตัวเองอย่างอ่อนโยน เช่น ฉันพึงพอใจในแบบที่ฉันเป็น ฉันให้อภัยตัวเองในทุกๆความผิดพลาด วิธีที่สอง ทำสมาธิปล่อยความกลัวในเรื่องของความรัก ปล่อยพลังงานเก่าๆออกไปจากความรู้สึกภายใน ไม่ว่าจะเป็นความผิดหวัง ความเจ็บปวด ความเครียดแค้น ความโกรธ ความอิจฉาริษยา และให้คุณเติมพลังงานใหม่ให้กับความรู้สึกภายใน เป็นพลังแห่งความเบาสบาย การให้อภัย และความรักที่ไร้เงื่อนไข วิธีที่สาม การตั้งเจตนาในการดึงดูดความรักจากความอุดมสมบูรณ์ ให้คุณบอกกับตัวเองว่า ฉันพร้อมดึงดูดคนที่เห็นคุณค่าในตัวฉัน และเติบโตไปด้วยกันในความรักที่มีอิสระ ฉันคือพลังงานแห่งความรัก และฉันพร้อมเปิดใจต้อนรับรักแท้ ฉันคู่ควรกับความรักที่อ่อนโยน ปลอดภัย และเติมเต็ม พลังงานของฉันดึงดูดผู้คนที่เคารพและรักฉันอย่างแท้จริง เมื่อจิตใจของคุณเต็มเปี่ยมไปด้วยการรักตัวเอง คุณจะไม่กลัวความสัมพันธ์ คุณจะไม่กลัวการจากไป เพราะคุณรู้ว่า รักแท้ไม่ได้ทำให้คุณสมบูรณ์ แต่จะมาเติมเต็มในจุดที่คุณสมบูรณ์อยู่แล้วต่างหาก หากคุณเริ่มต้นจากการรักตัวเองในวันนี้ พลังงานของคุณจะเปลี่ยนไป และความรักที่คุณดึงดูดจะไม่ใช่แค่คนที่ผ่านเข้ามา แต่จะเป็นของขวัญจากจักรวาลที่เข้ามาเพื่อตอบสนองพลังงานใหม่ของคุณอย่างแท้จริง ความรักคือพลังงานแห่งการรวมเป็นหนึ่งเดียว Oneness ในระดับจิตวิญญาณ ความรักไม่ใช่แค่ความรู้สึก แต่คือพลังงานที่สูงที่สุดของการมีอยู่ เป็นพลังที่รวมทุกสิ่งเข้าด้วยกันอย่างปราศจากเงื่อนไข จักรวาลถือกำเนิดจากความรัก ทุกสรรพสิ่งจึงมีต้นกำเนิดเดียวกัน นั่นคือความรัก เมื่อเราตื่นรู้ เราจะเริ่มมองเห็นว่า ไม่มีใครแยกจากกัน ไม่มีเขาหรือเรา มีเพียงแค่กระแสของชีวิตเดียวกันที่ไหลผ่านคนละร่างกาย และเพราะเหตุนี้ การรักผู้อื่นก็คือการสะท้อนความรักที่เรามีต่อตัวเองในอีกรูปแบบหนึ่ง ความรักที่แท้จริง คือการยอมให้สิ่งต่างๆ เป็นไปตามธรรมชาติของมัน ความรักไม่ได้หมายถึงการยึดติดหรือการครอบครอง แต่หมายถึงการปล่อยให้อีกฝ่ายเป็นอิสระในเส้นทางของเขา ความรักของจักรวาล คือ การให้โดยไม่มีข้อแม้ ไม่มีคำว่า เธอต้องอยู่กับฉัน ไม่มีคำว่า เธอต้องเปลี่ยนแปลงตัวตนเพื่อตอบสนองฉัน แต่คือ ฉันเห็นเธอในแบบที่เธอเป็น และฉันยังคงส่งพลังงานแห่งความรักไปให้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ความรักไม่ใช่การได้รับ แต่คือการเป็น ในมุมมองของจักรวาล ความรักไม่ใช่สิ่งที่เราจะได้รับจากใคร แต่คือสิ่งที่เราสามารถเป็นได้ตลอดเวลา ถ้าคุณเป็นความรัก คุณก็จะเห็นความรัก และคุณจะดึงดูดสิ่งที่สอดคล้องกับพลังงานนั้นเสมอ เราสามารถเปรียบเทียบความรักในแบบทั่วไป และความรักแบบจิตวิญญาณที่ตื่นรู้ ได้ง่ายๆดังนี้ ความรักในรูปแบบทั่วไป ฉันรักเธอ ถ้าเธอรักฉัน ความรักในเส้นทางแห่งการตื่นรู้ ฉันรักเธอ เพราะฉันคือความรัก ความรักในรูปแบบทั่วไป กลัวการสูญเสีย ความรักในเส้นทางแห่งการตื่นรู้ เป็นการไว้วางใจในเส้นทางของแต่ละคน ความรักในรูปแบบทั่วไป ผูกมัดและควบคุม ความรักในเส้นทางของการตื่นรู้ คือเคารพเสรีภาพและเส้นทางของกันและกัน ความรักในรูปแบบทั่วไป ความรักคือการได้อะไรจากเขา ความรักในเส้นทางของการตื่นรู้ ความรักคือสิ่งที่ฉันให้โดยไม่มีเงื่อนไข ความรักในรูปแบบทั่วไป คาดหวังให้เขาผู้นั้นมาเติมเต็มให้กับเรา ความรักในเส้นทางของการตื่นรู้ ฉันเต็มเปี่ยมอยู่แล้วจากภายใน แล้วเราจะนำพลังงานแห่งความรักจากจักรวาลมาใช้จริงในชีวิตประจำวันได้อย่างไร เมื่อเรารับรู้ถึงพลังแห่งความรักจากจักรวาลแล้ว คำถามที่สำคัญคือ เราจะใช้พลังแห่งความรักนี้อย่างไรในชีวิตจริง ไม่ใช่เพียงแค่รู้สึกดีในขณะที่ทำสมาธิ หรืออยู่ในความสงบ แต่คือการฝึกให้ความรักนั้นไหลผ่านในทุกๆคำพูด ทุกๆการกระทำ และแม้แต่ในวันที่หัวใจของเราหม่นหมอง เราก็ยังคงสามารถเชื่อมต่อกับพลังงานนี้ เพื่อเยียวยาและเปล่งประกายออกไปยังคนรอบข้างได้เสมอ ดังนี้ หนึ่ง รักตัวเองโดยไม่ตัดสิน ฉันมีค่าเสมอ โดยไม่ต้องพิสูจน์อะไร สอง ฝึกมองคนอื่นด้วยความเมตตา ทุกคนล้วนแล้วมีความเจ็บปวด ทุกคนกำลังเรียนรู้เช่นเดียวกับฉัน สาม ปล่อยวางความกลัว หากรักแล้วกลัว แปลว่าเรากำลังยึดติด และนั่นไม่ใช่ความรัก สี่ ปล่อยให้รักเป็นไปโดยไม่ควบคุม เชื่อว่าจักรวาลจะพาคนที่เหมาะสมกับพลังงานของเราเข้ามาเสมอ ความรักในความหมายของจักรวาล คือการรวมเป็นหนึ่งเดียว เมื่อเราตื่นรู้ เราไม่ได้ต้องการความรัก แต่เรากลายเป็นความรัก ความรักไม่ได้เกิดจากการครอบครอง แต่เกิดจากการไว้วางใจ ยิ่งคุณเชื่อมโยงกับพลังงานแห่งความรักจากภายในได้มากเท่าไหร่ โลกภายนอกของคุณจะสะท้อนพลังงานนั้นกลับมาเช่นกัน บางครั้งการรักใครสักคนคือการปล่อยให้เขาเดินจากไป โดยไม่เกลียดชัง และบางครั้งการรักตัวเองคือการเปิดประตูให้ความรักบทใหม่ได้เดินเข้ามาอย่างอ่อนโยน จงจำไว้ว่า ความรักไม่เคยทำร้ายเรา แต่ความยึดติด ความคาดหวัง และความกลัวต่างหากที่ทำร้ายเราเอง การยอมจำนนต่อความรัก คือการเชื่อว่า หัวใจของเราสมควรได้รับความรักที่อ่อนโยนและปลอดภัย และเหนือสิ่งอื่นใด การวางใจในจักรวาล ว่าเมื่อถึงเวลา ความรักจะพาเรากลับบ้านเสมอ บนเส้นทางของความรัก เราต่างได้เรียนรู้ว่า ความรักไม่ใช่เพียงเรื่องของการครอบครอง แต่ความรักยังคงต้องเรียนรู้การยอมรับความพลัดพราก เพราะทุกการจากลาไม่ได้หมายถึงการสูญเสียเสมอไป เพราะการจากลาในบางครั้ง คือการเปิดพื้นที่ใหม่ให้เราได้เติบโต และการให้อภัยกับอดีตที่เจ็บปวด ไม่ใช่เพื่อปลอบประโลมอีกฝ่ายหนึ่ง แต่คือการปลดปล่อยตัวเราเองจากพันธนาการที่เรามองไม่เห็น และได้แบกไว้มาเนิ่นนานแล้ว เราให้อภัยไม่ใช่เพราะอีกฝ่ายสมควรได้รับ แต่เพราะหัวใจของเราไม่ควรถูกจองจำอยู่กับอดีตอีกต่อไป การให้อภัยไม่ได้เปลี่ยนแปลงอดีต แต่การให้อภัยเป็นการเปลี่ยนพลังงานในปัจจุบันของเราเอง เพื่อให้หัวใจของเราได้เป็นอิสระอีกครั้ง เมื่อเรากล้าที่จะเปิดรับโอกาสใหม่ให้กับความรักอีกครั้ง โดยไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ ความรักนั้นจะไม่ใช่แค่การให้หรือการรับ แต่มันจะเป็นการแบ่งปันความเป็นอิสระของจิตวิญญาณทั้งสองดวง เมื่อเรารักใครสักคนแล้วเขาจากไป มันอาจไม่ใช่บทลงโทษจากจักรวาล แต่คือบทเรียนของการฝึกการปล่อยวาง และค้นพบคุณค่าของตนเอง โดยไม่ต้องผูกชีวิตของคุณไว้กับใคร เมื่อเราถูกทำร้าย นั่นอาจไม่ใช่เพราะเราไม่ดีพอ แต่มันคือกระจกสะท้อนว่า เรายังไม่รักตัวเองมากพอ และถึงเวลาแล้วที่เราจะหันกลับมาโอบกอดหัวใจของเราเอง ต่อไปนี้เป็นขั้นตอนในการฝึก การยอมจำนนต่อความรัก ขั้นตอนแรก ยอมรับความเจ็บปวดโดยไม่ตัดสิน ให้คุณหายใจเข้าลึกๆ แล้วพูดกับตัวเองว่า ฉันอนุญาตให้ความรู้สึกนี้มีอยู่ โดยไม่ต่อต้าน โดยไม่ปิดบัง การยอมรับ คือ การเริ่มต้นการเยียวยา ขั้นตอนที่สอง ปล่อยอดีตให้เป็นอดีต ด้วยการให้อภัยอย่างมีพลัง การให้อภัยไม่ใช่เพราะอีกฝ่ายสมควรได้รับ แต่เพราะฉันสมควรเป็นอิสระ คุณสามารถเขียนบันทึกว่า ฉันปลดปล่อยความเจ็บปวดนี้ เพื่อให้พลังงานในตัวฉันกลับมาสมดุลอีกครั้ง ขั้นตอนที่สาม เปิดพื้นที่ว่าง เพื่อให้ความรักครั้งใหม่เข้ามา ปรับพลังงานในตัวคุณเองให้นุ่มนวล ด้วยการรักตัวเอง โอบกอดตัวเอง แล้วถามกับตัวเองว่า วันนี้ฉันจะเลือกแสดงความรักต่อตัวเองอย่างไรบ้าง และเมื่อพลังงานภายในของคุณเปลี่ยนแปลง ความรักที่เหมาะสมจะเข้ามาโดยที่คุณไม่ต้องวิ่งตาม ผู้จัดทำขอขอบคุณจากหัวใจ ที่คุณเปิดใจรับฟังกันจนถึงตอนนี้ ขอให้คุณได้พบเจอความรักที่อ่อนโยน รักที่เข้าใจคุณอย่างแท้จริง และขอให้คุณเริ่มต้นจากการรักตัวเองก่อนเสมอ เพราะเมื่อคุณรักตัวเองได้อย่างเต็มเปี่ยม คุณจะกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดความรักดีๆ เข้ามาโดยไม่ต้องไขว่คว้าเลยค่ะ ขอให้หัวใจคุณอ่อนโยนกับตัวเองเสมอ และพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไป ในหัวข้อ การยอมจำนนต่อความล้มเหลว เราจะเดินทางไปสู่การยอมจำนนในแง่มุมของชีวิตที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ขอให้ทุกก้าวของคุณเต็มไปด้วยปาฏิหาริย์แห่งรักจากจักรวาล ขอบคุณค่ะ